สายบันเทิงครัวน้ารามน้าราม ซื้อ เครื่องแกงไตปลามานี่ มีมะน้ำแก้วมีมะถั่วงอก มีแคบหมู ขนมเส้น ว่าจะแกงไตปลานะ เข้าบ้านมา เจ๊ใหญ่เอาบึมบือควายมาให้นี่ เลยเปลี่ยนใจ ย้ำครับ บึมบือมันปากควาย ย้ำ แบ่งเอาไว้แกงแค่ให้หน่อย นี่เอาไว้แกงแค่ อันนี้ย้ำ ต่อขอบคุณเจ๊ใหญ่สองกำครับ กำไรหันหัน บึมบือควาย อันนี้แบ่งไว้แกงแค่ขับต่อไปพอ เจ้านี่ก็จะย้ำนี่ครับ ใส่น้ำพริกลาบน้ารำครับ เหมาะขนาดเหมาะขนาด เจ๊ใหญ่เอาเหอะ <laughs> ครัวน้ารามน้าราม โตพอละพอละ อย่าไปต้มมัน ก็เปื่อยพอหมอกละพอละ น้ำพริกลาบ ใส่ลาบป่าตะวันเหลีย เอานี่ก็พอเลยครับ อ่ะปิดแก๊ส ผักไผ่ใบหอมหอมป้อมหอมหน่อยเด้อ ใส่ไปเลยครับ พั่ม เหมาะขนาด ใส่น้ำเยอะๆเอาไว้หิบ ยำบุ่มบึก ควาย อ้าวเรียบร้อยกับข้าวมาเจ้านี่ตอดตอดลาบปากได้ๆละ <laughs> ยำบุ่มบือ ควาย เจ๊ใหญ่ยกมาให้ บ้านเจ๊ใหญ่บนบุกกินจิ้นควายไปซื้อมาพิษ <laughs> หวานกูละครับ ยกไปเสิร์ฟ แกงไตปลาก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อน ครัวน้ารามน้าราม โอ้ตะคืนฝนตกขนาดนัก วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ คิดว่าบ่ายนี้บลอดแน่ ท้องฟ้า มืดคือลึ ท้องฟ้ามืดคือลึ พำพำพำ ยำบึมบือควายครับหรือว่าปากควาย ลาบปากลาบปาก เขาบ้านมาเจ๊ใหญ่ยกมาให้นี่ เอาเด้อเด้อ ยำบึมบือควาย อืม เหมาะ กับเกียต้นหมาฮะ มันเป็นยา ไปบอกไว้เด้อ จะไปบอกไว้แน่ว่ามันเป็นยาเด้อ อืมอืม เหมาะขนาด ปั้นเขาแน่นๆ ใส่เห็ดพร้อม เอาเด้อเอาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย ใส่น้ำนักๆเอาเห็ด อืม อร่อย ครัวน้ารามน้าราม ผักขาวตอง มันมันก็เป็นยานะ ต้านโควิด ถ้าเป็นแมลงนี่ใส่บกตุ้ยๆนะ เหมาะขนาด ครัวน้ารามน้าราม